พี่นกนี่เล่นกับพี่หม่อมน้อยกี่เรื่องคะ
จริงๆตั้งแต่เข้าวงการ
ค่ะ
ครั้งแรกสัก2 ปีก็ได้เจอพี่น้อยนะคะแล้วก็ได้เรียนการแสดงเพราะว่าจะต้อง
ค่ะ
เล่นภาพยนตร์เรื่องเพลิงพิศวาสพี่น้อยก็เลยได้เรียนการแสดงครั้งแรกกับหม่อมแล้วก็
อือหือค่ะ
ติดสอยห้อยตามหม่อมไปตลอดจริงๆแล้วหม่อมอะ เหนียวดิฉันไว้มากกว่า <laughs> ก็จะแบบว่าเรียกหากันตลอดก็ทำงานด้วยกันแบบเยอะเยอะที่สุดแล้ว
เออค่ะ อืม ค่ะ
จนช่วงหนึ่งนกมีครอบครัวแล้วก็เลยบอกว่าพี่น้อยพี่น้อยต้องทำงานกับคนอื่นบ้างนะคะสอนคนอื่นบ้างนะคะหนูไม่ไหวแล้ว <laughs> เพราะพี่น้อยก็จะเรียกหาตลอดอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันก็เข้าใจทุกอย่างที่ในความเป็นพี่น้อยเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จนถึงวันนี้ก็ คิดถึงมากเพราะว่าจริงๆแล้วแกก็เหมือนเป็นครูคนแรกแล้วก็เป็นคนเดียวตลอดที่นกอยู่ในวงการมา40
ค่ะ
ปี วันที่แกจากไปอะไรเงี้ยก็บอกตามตรงว่าแบบเคว้งมากแบบ เฮ้ย ทำไงดีอะไรเงี้ยเวลาแบบ
อืม
มีปัญหาหรือว่ามีเรื่องการแสดงมีอะไรที่ต้องปรึกษาเนี่ยจะถามใครจะอะไรเงี้ย
ค่ะ
ยอมรับว่าแบบแย่แย่เลยทีเดียวแต่ว่าพอมาถึงวันนี้ก็
อืม
ยิ่งได้มาเห็นงานตรงนี้ก็รู้สึกว่าพี่น้อยได้ทิ้งอะไรไว้ให้กับ วงการเยอะมาก
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือพี่น้อยก็ได้ถ่ายทอด
อืม
แล้วก็สร้างนักแสดงรุ่นใหม่ๆจากรุ่นนกจากรุ่นพวกเราแล้วเนี่ยก็มีนักแสดงรุ่นใหม่ๆจนถึงก่อนที่แกจะ
ค่ะ
จากไปอะไรเงี้ยนะคะก็ถือว่าพี่น้อยก็ได้ให้อะไรกับพวกเราไว้เยอะมากก็คิดถึงแกเสมอแล้วก็เชื่อว่าผลงานทุกอย่างเนี่ยก็อยู่ในความทรงจำของผู้ชมทุกคนทุกๆเรื่องเลยไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะก็
ค่ะ อืม ค่ะ
อยากบอกพี่น้อยว่าคิดถึงแล้วก็เชื่อว่าพี่น้อยก็จะอยู่กับพวกเรา
อืม
ตลอดไปค่ะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปเกิดนะ
พี่ๆท่านไหนมี <laughs>